สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับล็อกเก็ตรุ่นต้นๆของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมกับรุ่นรวยเจริญลาภยศครับปี สองห้าหกสาม นะครับ ที่มาดูเนี่ยเป็นรายการกล่องลุ้นเนื้อนะครับ กล่องขาวน้ำเงินนะครับ เรามาดูรายการจัดสร้างตอนนี้เหลือแบ่งปัน เอฟ ซี ไปเยอะแล้วนะครับ เหลืออยู่สามองค์สุดท้ายเป็นองค์ที่เก็บแล้วนะครับเนี่ย <laughs> รุ่นนี้ไม่ค่อยได้พบเจอแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้พบเห็นแล้วนะครับ นี่ครับรวยเจริญลาภยศนะครับ ขนาดของล็อกเก็ตก็สูง สามจุดสี่ เซนกว้าง สองจุดหก เซนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีพิเศษคือผู้แถมยกลังก็จะเป็นจัมโบ้จัมโบ้ก็สี่คูณสามเซน นะครับ ฝาปิดเงินนะจัมโบ้นะครับ นะครับ นี่ นี่รายการลุ้นนะครับ รายการลุ้นเนี่ยจะสร้างนี่อย่างละ สีละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โห ไม่น้อยเลยนะครับล็อกเก็ตรุ่นนี้ แล้วก็ ลุ้นหลังฝาปิดเงินทุกรายการนะครับ ราคาจอง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ นี่ครับก็จะมีฉาก ฉากเงินฉากทองฉากธงชาติ ฉากซีเปีย ฉากนกยุงเล็กนกยุงใหญ่ ฉากใบโพพื้นทองพื้นดำ ลายไทย ลายเสือ ฉากดำ ฉากครีม ฉากน้ำตาล ฉาก แดงดำ ฉากแดงน้ำตาล ฉากสีลุ้ง ฉากสายลุ้ง ฉากแดง ฉากเหลือง ฉากชมพู ฉากเขียว ฉากส้ม ฉากฟ้าและฉากม่วงครับ วันนี้มีตัวอย่างก็อยู่นี่หลักๆเลยครับ ผมเก็บฉากทอง ฉากเงิน และก็ฉากแดงไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกับรุ่นนี้กันเลย ใครชอบก็ลองเช่าหาบูชาดู แต่ก็พบเห็นลำบากแล้วนะครับ ล็อกเก็ตนะครับ นี่ โอ้โห สวยนะ นี่ครับล็อกเก็ตเขียนว่าหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโมนะครับ เก้าสิบเก้า ยันประจำตัวหลวงปู่อยู่ที่สังคติ นะครับ นี่ โอ้โห ด้านหลัง อันนี้เป็นฝา ฝาบาทนะครับ ก็รวยเจริญลาภยศนะครับ นี่ แล้วก็มีวัดห้วยด้วนนะครับ มีเลขโค้ด run number กับ ต่อโค้ด นะครับ ต่อโค้ดนี่อย่างนี้นะครับ นี่ นี่คือ ฉากทอง โอ้โห ชัดนะ ฉากทอง ต่อไปครับ ฉากเงิน โอ้โห ฉากเงินก็เหมือนกันนะครับ ฉากเงิน ต่อโค้ดตัวเดียวกันนะครับ อ๋อ นี่ไงโค้ดนะ ต่อโค้ดอย่างนี้ ผมก็งงว่ามองกับหัวกับหาง ข้างหลังเขียนว่ารวยเจริญลาภยศนะครับ นี่หมายเลขสร้าง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ โอ้นี่ สามศูนย์เก้า สร้าง สร้างถึงเปล่านะ <laughs> นี่คือฉากแดงนะครับ ใครเช่าหาบูชาชอบล็อกเก็ตก็ลองเช่าหาบูชาดูตั้งรับดูได้นะครับ จะมีคนมาแบ่งปันแน่นอนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆคาดแคล้วปลอดภัย มีโชค มีลาภ สวัสดีครับ